โอเคครับก็ สวัสดีกันทุกคนนะครับผมก็นี่เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับวันนี้ เราออกมาจากบ้านตั้งแต่กี่โมงครับพี่เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบแปดโมงแล้วก็ออกมาจับโปเกมอนกันนะครับกับพี่โอ๊ต
เจ็ดโมง Yeah
จับแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เรียกได้ว่ามีอะไรให้จับ
อวดไปยัง
ค่อนข้างเยอะ อะไรนะพี่
อวดไปยังอวดวัวไปยัง
อวดไปแล้วพี่อวดแต่ผมอวดแต่คลิปที่แล้วละมาถึงปุ๊บนี่ผมอวดเลยว่าเอ้ยผมได้
อ๋อเออ
อ่าวัวแล้วนะครับ ก็นี่จริงๆมันก็มีวัวให้ให้จับอีกนะแต่ว่ามันอยู่ค่อนข้างแบบไกลอ่ะ
มันไม่ได้หายากนะ
เออที่สำหรับสำหรับที่นี่นะ
รู้สึก เราเจอสามครั้งแล้วอ่ะ
ใช่คือมันก็มีสุ่มเกิดเรื่อยๆแต่ว่ามันจะเกิดไกลแค่นั้นเองและนี่ก็เราจะเดินเข้าไปในเมืองนะว่าแต่ในเมืองอ่ะ PokéStop เยอะมาก ผมว่าในเมืองน่าจะมีอะไรที่เกิดเยอะกว่านี้มากๆนี่ก็มานั่งเพราะว่ามีมันมี PokéStop สามอันนะก็เลยมานั่งก็เลยมานั่งพักแป๊บนึงเพราะว่าเดินกันมาก็ สามโลแล้วล่ะ สองสามโลได้แล้วล่ะตั้งแต่เช้า
จะครึ่งทางแล้ว
จะครึ่งทางแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดินกันต่อนะแต่ว่าตอนเดินผมก็ไม่อยากจะถือนะแม่งลำบากเดินไปเล่นนี่ถือนี่ลำบากเดี๋ยวเราจะ ตัดไปตอนหนึ่งตอนประมาณเราเข้าใกล้ๆเข้าเมืองเลยแล้วกันโอเคเจอกัน โอเคครับตอนนี้เราเข้ากันมาในเมืองแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเวลขึ้นมาเวลหนึ่งอ่ะจากโปเกมอนอ่ะ <laughs> ก็ เย็นดีนะมานั่งรออยู่ตรงนี้นั่งคือนี่กำลังนั่งหาว่าจะกินร้านอาหารอะไรนะฮะ นี่ก็เดินกันมาประมาณสักหกเจ็ดโลได้อะเข้ามาในเมืองหิวข้าวเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าร้านอาหารไม่เปิดเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ กี่โมงวะ เก้าโมงยี่สิบเองฮะที่นี่ เออ ประมาณยี่สิบเองอะประมาณเก้าโมงยี่สิบเองร้านส่วนใหญ่จะเปิดประมาณสิบโมงเนาะ สิบโมง สิบเอ็ดโมง ก็ ไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรกัน นี่ก็เป็นช่วงนั่งพักครับพักนิดนึง ก็รอทางพี่โอ๊ตครับเป็นคนหาร้านอาหารซึ่งแม่งก็ยังไม่รู้จะจะหาร้านอะไรกินดี
หรือจะซูชิซูชิแต่ถึงวันเลยเหรอก็ไม่
เออซูชิก็ไม่ใช่
อาหารไทยเหรอ
อ่ะถ้าสิบเอ็ดโมงใช่ไหมพี่
กำลังหาร้านอยู่
ก็ต้องรอหาร้านกินครับ อ่ะให้ดูบรรยากาศเออแล้วเมื่อกี้ตรงที่เราเดินมาเนี่ยมันมีที่หนึ่งมันเหมือนปิดถนนเว้ยปิดไปสามบล็อกอ่ะซึ่งแม่งปิดใหญ่มาก
เหมือนคือประเทศไทยที่ปิดอย่างนี้คือแบบเขาเรียกว่าดีวะแม่งคือตึกถล่มอ่ะ <laughs> คือแม่งต้องมีใครตายสังหารหมู่อ่ะ
เออใช่ใช่ ใช่
นี่เขาปิดแบบ
เขาปิดแบบ
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่ใหญ่มากคือปิดแบบ
เหมือนปิดทั้งจตุจักรอ่ะประมาณนั้นป่ะ
ประมาณประมาณนั้นเลยครับ
เออคือปิดทั้งจตุจักรอ่ะแล้วก็แบบแต่ไม่รู้ข้างในเกิดอะไรขึ้น
ใช่ แล้วก็ปิดแบบไม่ให้แบบไม่คือแบบไม่รู้เลยว่าข้างในอะไรวะ
เออ
คือมองจากข้างนอกก็ไม่เห็นแน่นอนอ่ะคือถ้าเป็นเมืองไทยจะปิดแบบไอ้เหี้ยสถานที่เกิดเหตุแม่งห่างไม่ถึงยี่สิบเมตรอ่ะ
อันนี้คือไม่เห็นจริงๆว่าเกิดอะไรข้างในคือไม่มีคนสักคน
อันนี้คือ ใช่เขาปิด
คือตอนแรกจะถ่ายรูปแล้วเว้ยแต่กลัวแบบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วเขาจะเข้ามาชาร์จ แม่งน่ากลัวมากแบบทุกคนแม่งเข้มๆแล้วจ้องอ่ะจ้องอ่ะจ้องอ่ะแบบจ้องจับผิดมึงจะทำอะไรเนี่ยเออ่
เออจ้องแบบ มึงจะทำอะไร ใช
ไม่กล้าถ่ายฮะอยากถ่ายเอาไปถามถามแบบเอาถ่ายไปอวดเพื่อนว่าเฮ้ย
เออ
มาเจอเหมือนแบบเกิดแบบเขาเรียกคดีหรืออะไร
คดีอะไรหรือเปล่า
เออ
นี่ไม่กล้าถ่ายเหมือนกัน
ไม่กล้าถ่ายกลัวเขามาชาร์จ freeze อย่างเงี้ย
Freeze
อะไรเงี้ ยตายเลย
Don't move เอาชิบหายเลย
เออ
ติดคุกกันเลย
กลัวกลัว
ก็อยู่มาช่วงตรงเนี้ยฮะที่เราเดินกันมา ปิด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 ยาวจริงคือผมเดินมาตามแมปแบบผมต้องเดินอ้อมแบบ อ้อมจตุจักรอ่ะ <laughs> ไอ้ที่เดินอ้อมจตุจักรมาเพื่อจะมาเข้า มาเข้าสวนรถไฟอ่ะแบบเดินอ้อมจตุจักรมาเข้าสวนรถไฟแต่อากาศมันเย็นไม่ไม่ไม่อะไรมากหรอก แต่ถ้าในเมืองไทยตายร้อนตาย
ใช่
นะฮะก็เดี๋ยวผมคงละหาร้านอาหารกินก่อนแล้วกันเพราะนี่ก็ไม่ได้กินข้าวเช้านะครับกินแค่เล็กน้อยลมแรงด้วยนะฮะโอเค เจอกัน โอเคนะครับก็หลังจากที่เราไป ไม่ได้ไปดิหลังจากที่เราไปซื้อของกันมานะฮะแล้วเราก็มาที่ร้านอาหารมาของกินกว่าได้ร้านกินนี่คือซื้อของกันนานมาก <laughs> ซื้อยันสิบเอ็ดโมงยันร้านแม่งเปิดทุกร้าน นะฮะตอนนี้เราก็มาเป็นร้านอาหารไทย นะครับชื่อร้านว่า After Ocha ซึ่งถ้าเป็นร้านโอชาเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะพี่ มันจะเยอะกว่านี้เหรอหรือยังไง หรือพี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ไม่เคยไปเหมือนกันนะฮะ
เยอะ ความจริงมึงแดกแบบกูน่าจะพีคกว่านะ
เฮ้ยผมอยากลองกิน
แม่งมีแบบ หรอ
เน้นเยอะใช่ไหม
ไม่มันมีผัดซีอิ๊วผัดไทย
อ่ะ ผมไม่ค่อยชอบกินผัดซีอิ๊วด้วย
อ๋อโอเค
ถ้ามันมีแต่ข้าวอะไรผมก็เอานะ
แม่งผัดซีอิ๊วแม่งผัดซีอิ๊วมากครับ
เหรอผมไม่
คิดถึงจัดเลย
ผมไม่ค่อยชอบ นี่ครับก็วันนี้เรามากินกะเพราไข่ดาวเว้ย <laughs> ถึงนี่มาแดกกะเพราไข่ดาว นี่นะฮะ ก็ นี่ฮะดูจาก นี่เขาใส่มะเขือเทศเหรอวะ <laughs> เหมือนนึกว่าใส่มะเขือเทศ อ๋อใส่พริกพริก ก็โอเคอะ รสชาติน่าจะน่าจะไทยๆแหละเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันแม่งหิวข้าวมาก ไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดูเด้อ กินต่อกินก่อนแล้วจ้ะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็ โยโย่เรากำลังจะเดินไปที่ไหนครับพี่
เรากำลังจะเดินไปที่ Pier สามสิบเก้า ครับ
ครับมันคืออะไรครับ Pier thirty-nine
มันเป็นท่าเรือที่เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นประเทศไทยน่าจะเปรียบเทียบกับเอเชียทีคแล้วกัน
ประมาณนั้น
อ่า มีของขายของที่เลือกของที่ระลึก เอ่อ มีอาหาร ที่นี่จะเป็นอาหารค่อนข้างจะเป็นซีฟู้ด แต่ซีฟู้ดของเขาก็จะไม่เหมือนบ้านเรา เพราะซีฟู้ดของเขาก็จะเป็นพวกปูกับกุ้งซะส่วนใหญ่ จะไม่ได้มีอาหารสดมากๆแบบเราจะเป็นพวกเอ่อหอย
อ่า
อะไรพวกแบบดิบๆโคตร
แต่เขาของเขาก็ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
แต่เขาไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็จะเป็นแค่แบบซอสมะเขือเทศ
เป็น ซอสซอสมะเขือเทศ
กับซอสอะไรนะซอสชีสอะไรพวกเนี้ย
มึงแดก กกันไป <chuckles> คิดขึ้นไปได้ไงวะ
แต่ที่นี่เขาจะแบบเขาจะเซียนเรื่องชีสมาก
อ่าใช่ใช่ใช่
คือเขาแบบชีสเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
เออเราไม่ใช่
ก็เรียกได้ว่าเดินมาทั้งวันแล้วฮะ ไหนๆก็จะเดินไปท่าเรือก็เดินเดินแม่งไปเลยไม่ต้องขึ้นลงขึ้นรถแม่งแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
เจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลครับ
แปลว่าคนเราสามารถเดินได้เจ็ดกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงได้
ครับ แต่แต่มันอยู่ที่ว่า
เช้าอ่ะ
<chuckles> จะช้านะเจ็ดกิโลแต่ว่ามันก็อยู่ที่คือต้องกลับแบบเราชิวๆครับแต่ตอนนี้คือ ลมแรงมากๆนะครับถ้า ถ้ามองฮะนี่ฮะถ้ามองพวกต้นมงต้นไม้ครับลมแรงนะ
อืม
แต่แดดแล้วร้อน
อืม
อากาศก็เย็นเพราะวันนี้เป็นวันที่หนาวที่สุดนะครับ
ที่เราจะอยู่ใช่เดี๋ยว
ที่เราอยู่กันเนี่ยคือเป็นวันที่หนาวที่สุดละอุณหภูมิสิบสององศา นะฮะจริงๆก็ นี่ก็ไปเสียตังค์ซื้อพวกเสื้อผ้าแล้วนะครับอยู่ในกระเป๋าผมนี่แหละ
ใช่ที่ไหนนะที่มาเชล
มาแชลนะครับ
เออคุณก้องเนี่ยพูดถึงตลอดเวลาอยากมามาเชลอยากมามาเชลเราก็สงสัย
ใช่ นี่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 ก็แบบเฮ้ย
เชี่ยมันมีอะไรเหี้ยอะไรมันมีที่อะไรดีวะ
มันคือมันคืออะไรวะกล้องไอ้แค่อยากรู้อ่ะ
คือ Marshall เป็นยี่ห้อกีตาร์อะตอนแรกเราฟังแล้วก็แบบใช่กีตาร์ตู้กีตาร์ยี่ห้อ
ใช่ใช่
Marshall
<laughs>
มันมีด้วยเหรออะไรอย่างงี้
อ่าแล้วพอได้ไปแล้ว
เออมันเหมือนอะไรดี
นี่กดไปเท่าไหร่พี่ร้อยกว่าดอล
ร้อยกว่าดอลถูกของมันถูกมาก เฮ้ยเราเจอเสื้อเสื้อที่เราใส่อยู่มันเป็นเสื้อ
<laughs>
ซี เค เว้ยแล้วแบบปกติตามร้าน
อ่า
ซี เค เราคาดว่าถ้าเป็นเสื้อหนาวเนี่ยมันจะประมาณแบบสี่ห้าพันอย่างต่ำเลยนะอันนี้ไปเท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
สี่สิบเก้าดอล
สี่จุดประมาณห้าหกดอลพี่
ห้า พันหกพันเจ็ด อ่ะ
อ่าเอาตัวตัวตัวใหญ่นะตัวใหญ่
ถูกมากใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช่ประมาณพันห้าพันหกครับกับ
แล้วเราก็ ใช่
กับเทียบถ้าเป็นไทยอาจจะตัวละสี่พัน
เออ
แล้วก็พวกอะไรเมเสื้อ
เสื้อเสื้อเสื้อยืดที่เป็นแบรนด์เนมแบรนด์เนมเลยนะพวกแบบพวกอะไรวะ
เสื้อยืด Calvin Klein Under Armour
แบบเออเออพวกเนี้ยแม่งขายแบบเก้าสิบบาทร้อยร้อยยี่สิบ
ใช่ประมาณนั้น
บาทนะไม่ใช่ดอลบาท
ประมาณนั้นคือถ้าแพงสุดเท่าที่ผมดูคือตัวละประมาณ ไม่ถึงสามร้อยบาทนะฮะ
เออคือแม่งขายเป็นตลาดนัดอ่ะ
เออเอาง่ายๆขายเป็นเสื้อตัวละประมาณไม่ถึงสามร้อยบาทนะครับ
เออขายเป็น
อารมณ์ร้อยเก้าเก้าบ้านเราอะฮะ
เออของตลาดนัดอ่ะแต่แม่งเป็นแบรนด์หมดเลย
<chuckles> ใช่
เราก็เหมามารัว
พี่โอ๊ตก็เหมาไปเยอะอยู่ครับผมผมนี่ยกให้ยกให้ยกให้อย่างเดียวเลย
ๆเยอะอยู่เยอะ
เรียกได้ว่า โอเคอะ
อืม
แต่ว่าคือจริงๆมันก็มีรองเท้านะแต่ว่ารองเท้าวันนี้มันมันมันน้อยอยู่แต่ไว้เราจะ เดินมาดูกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง นะแล้วก็นี่ก็ผมก็ออกมาจาก Best Buy ด้วยครับ ทำไมรถมาขับต่อวะงงเจ็ดเจ็ดแปดแปด
ไม่เป็นไร
นะฮะ ก็ออกมาจาก Best Buy ก็เป็นเหมือนพวกขายของอารมณ์เหมือน Power Buy ไหม
เออทำนองนั้นเดี๋ยว
เหมือน Power Buy เมืองไทยฮะ แต่ว่าของจะค่อนข้างเยอะ
ซ้ายเราต้องซ้ายหน้านะ
โอเคของค่อนข้างจะเยอะกว่านะ มันมีอะไรที่หลากหลายมากกว่ามีทั้งเกมคือ Power Buy เมืองไทยน่าจะไม่มีเกมนะ
อืม
เอามีทั้งเกมมีทั้งพวกอุปกรณ์กล้อง มีอะไรอีกอะ
ใช่ อืม
accessory ของพวก
แกดเจิตต่าง
อ่าเยอะมากลำโพงลำโพงก็มี ถือว่าเจ๋งมากแต่ว่าถามว่าจะจะจริงๆก็อยากจะถ่ายแต่แบบ ก็เกรงใจคนในร้าน
ๆอืม
มาพูดว่าว่าว่าก็ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูกัน
ใช่ปกติเนี่ยเวลามาเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นร้านอะไรพวกนี้เขาจะไม่ถ่ายอยู่แล้ว
ใช่ครับเขาจะไม่ให้ถ่ายอยู่แล้วแล้วมันเป็นมารยาทเราด้วยครับแล้วคนมีมารยาทนะฮะ
<chuckles>
พูดเรามันยาก
ฟังเหนื่อย
เหนื่อยก็อยากจะแบบเดินดูชิลๆอะไรอย่างนี้ ก็ ของก็ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะฮะผมก็เข้าไปดูเฉยๆคนซื้อก็นี่ครับคนเดิม <laughs> คนซื้อคือคน
เฮ้ยไปซื้อนี่มาถ้าถ้าถ้าใครเล่นกล้องพวกสายแคนนอน
อ่า
ใช่ไหมก็จะรู้จัก ซี เอฟ card
อ่า ซี เอฟ card ครับ
ซี เอฟ card เนี่ยเออเราไปซื้อแบบเท่าไหร่เขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นว่าราคาปกติเนี่ยในไทยมันแพงมากเลย แล้วต่างประเทศเนี่ยมันจะถูกกว่าเดิมอยู่แล้วแต่คราวนี้จากถูกกว่าเดิมเนี่ยมันลดราคา
ใช่แล้วจากสองร้อยห้าสิบดอล
หรือประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
ห้าพันกว่าบาทเหลือสามสิบเก้าสามสิบสี่สามสิบห้าดอลฮะ
เท่ากับประมาณ พันสองร้อย บาท
พันกว่าบาท
คือแม่งลดเกินครึ่งอ่ะ
ใช่
คือซื้อซื้อไปซื้อไปขายที่ไทยได้เออ
แม่งลดแปดลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
ซื้อไปขายที่ไทยแล้วพัน
ซึ่งพี่เขาซื้อไปมาสี่สิบกว่าอันได้ มันมีไม่ถึง
<laughs> มีแค่ห้าอัน
มันมีประมาณห้าอันนะพี่เขาซื้อไปสองอันนะครับ
เออ
ซึ่งมันมีอีกอันหนึ่งที่แม่งขายสองเก้าเก้าเว้ยสองแต่มันหมดแล้วเพราะคนไม่น่าจะหยิบไปหมดแล้ว
แต่แม่งหมดแล้ว เออ
น่าจะเอาไปขายต่ออะไรประมาณนี้
ใช่
ก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราพอเดินไปตรงที่มันติดทะเลแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศริมทะเลที่ซานฟรานซิสโกเป็นยังไงบ้างโอเคเจอกัน โอเคครับผมตอนนี้เรียกได้ว่าเรา warp กันมาที่ทะเลแล้วนะฮะ นี่ครับเรียกว่าติดติดชายหาดเลยติดทะเลเลยล่ะ เห็นสะพานน่าจะเห็นนะฮะสะพานนี้สะพานอะไรครับ
สะพานพระปิ่นเกล้า
อันนี้เป็น Silver Gate นะฮะถ้า Golden Gate จะเป็นสีทอง
เออเอออาจจะชื่อซิลเวอร์เกต
เออ ถ้าใช่นี่แม่งโคตร peak นะครับคือโปเกมอนเยอะมาก นะฮะ <laughs> คือมาจับโปเกมอนหรือเปล่า นะก็เรียกว่ามาดูวิวตาม นะเป็นทะเลนะครับ
แถวนี้มินิริวเยอะเลย
ใช่มินิริวก็เยอะนะฮะ
คือแบบแม่งมีให้เนี่ยมีมี
มินิริวเมื่อกี้ผมเจอ <laughs> ผมเจอแม่งคอยคิงประมาณสี่ห้าตัวได้ แม่งเด้งขึ้นมาตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ท่าเรือที่ อะไรนะลืม
Pier thirty-nine
นะครับสามสิบเก้านะครับเป็นญาติของ Room thirty-nine นะฮะอันนี้เป็น Pier ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อเฮ้ยเราเห็นนกครับเราเห็นนก <laughs> แล้วดูมั่งยืน
แม่งยืนแบบ
เหมือนโดนสตาร์ฟดูนกดูนก ดูนกดูนก ทำหนึ่งลำบาก
ไม่กลัวคนด้วยนะ
นี่นี่ดูนกดูนก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วนี่ฮะ
ไม่บินไม่บิน
ให้บินด้วย <laughs> เรือแบบคุยอะไร โอเคกลับมาฮะ โอเคครับตอนนี้ เราก็เดินไปเรื่อยครับไปหาที่ Room thirty-nine โปเกมอนก็มีให้จับเยอะแยะนะฮะสำหรับที่นี่
จับไม่ทันอ่ะเดินไปจับไปแม่ง
เออเดินไปแม่ง
แม่งจับไม่ทัน
หลุดเดินไปแล้วหลุดเดินไปแล้วหลุดเยอะมาก สก็เป็นเมืองต้นกำเนิดจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงอะไรจริง ลมแรงจริง แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะถ้าเทียบกับตอนเช้า
เออลมแรงดี
คือลมแรงแต่ว่าแดดก็ร้อนนะฮะ
ใช่
ก็ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราไปถึงตรงนู้นเลยแล้วกันฮะนี่ก็เดินกัน อีกหลายบล็อกอยู่อะสิบสี่บล็อกอะฮะ
สี่บล็อก
สิบสี่บล็อกฮะเดินขี้แตกเลยฮะโอเคครับ ไปเจอตรงนู้นเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่
เพีย
รูมสามสิบเก้าแล้วนะฮะ
เออ
หลังจากที่เรา
วันตรงเนี้ย
ใช่ฮะ นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเดินกันมาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนึงคือรอ
เอาตีนออกมาทอดไข่ได้อะ
ใช่ตีน
ร้อนชิบหาย
ตีนพี่โอ๊ตนี่ร้อนให้หมดแล้วนะครับ
ไม่เอาตีนมาทำไข่เปรี้ยวได้
ก็คืออารมณ์อารมณ์ อารมณ์ที่นี่ก็คล้ายๆกับที่พี่โอ๊ตบอกไปตอนแรก
วันนี้สองคนนี้ถอดรองเท้านอกบ้านเลยนะคะ
นะฮะเรียกว่าอะไรนะพี่
อะไรเช่นเหรอ Pier thirty-nine
อ่ะ ใช่เพียร์ที่นั่น ไปครับ
เฮ้ยมินิโดนัทอ่ะ
นี่ครับ นี่ก็จะเป็น
เฮ้ยเราควรจะวิดีโอกันตรงเนี้ยสวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เดี๋ยวโม
แล้วก็มากันครบทีม
เราอยู่ไหนกันเราอยู่ไหน
จะขอเอาไปใส่ในคลิปของโมนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
อ้าวเวน
จริงเรามาถึงเนี่ยเราจะมาเล่น
Pier thirty-nine นะคะเรามา
คนมั่วสัตว์
โปเกมอน
ที่ซานฟรานซิสโกแล้วเราก็เจอ
เจออะไร
โปเกมอน
เหมือนทวินอร์
นั่งโอเคมากผมมาเล่นโปเกมอน คือผมไม่ผมไม่สนใจว่าทุกคนจะอะไรกันแต่ผมมาเล่นโปเกมอนนะครับโปเกมอนแม่งเยอะมากๆสังเกต สังเกตว่า นี่ฮะดูจากจุดนะฮะ
อุ๋งอุ๋ง
เยอะมาก
จัดการการเธอง่าย
ไม่สนใจงานเลย
โอเค นี่ก็เป็นอีกหลายๆร้านนะครับก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆ
อุ่นอุ๋งอุ๋งอุ๋ง
นะฮะ
ถ่ายอะไรฮะถ่ายอะไรฮะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เออโอ๊ต
ถ่ายถ่าย
บอกว่า Pier thirty-nine
ก็เท่เลย นี่ครับเราก็อยู่กันหลายๆคน
ผมรออุ๋งแล้วเนี่ย
นี่พี่เอ๋ยแคสเกมมิ่งแล้วนะฮะ
พี่เอ๋ยเอ้ยแก cast gaming โอ้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าฉัน cast เกมจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีไม่รับบัตรบัตร
ก็ดีดิพี่สนุกดี นะฮะ
พี่จะไป cast เกมแข่งกับกล้องแล้วค่ะ
เกมอะไรครับ
ต่อไปนี้จะไม่มี gongza อีกต่อไป
ทำไมพี่
เพราะว่าเอ๋ยเอ๋ยจะมาแทน กด report ทุกคลิปในช่อง ให้ช่องโดนปิด
โคตรน่ากลัว คือบางทีก็ไม่เข้าใจจะถ่ายคลิปซ้อนกันทำเหี้ยอะไร นะฮะไม่ไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม
ทุกทุกครั้งที่ถ่ายคลิปเราจะมีการคิดว่าจะถ่ายคลิปซ้อนกันทำควยอะไร
เวลาเวลาถ่ายคลิปปุ๊บจะต้องหยิบมาทุกคน
ใช่ทุกคนจะอยู่ทุกคนคือมึงถ่ายตอนอื่นก็ได้มันเป็นอะไรก็ต้องหยิบขึ้นมาพร้อมกันหมดไม่เข้าใจ
เขาบอกว่าเจอเขากำลังเดินไป
นี่นะคะ นี่เราเดี๋ยวเราจะแวะไปที่ช่องอื่นด้วย
เป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง
ใช่
ช่องไหนอ่ะการเดียนทีวีนะคะ
อะไรครับ
ใช่ครับแล้วก็ อันนี้กับพี่โอ๊ตคนเดิมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปมายันตอนนี้ก็ยังเป็นพี่โอ๊ต
เมื่อยดีฮะ
เขาเรียกว่าเดินกันมานี่วันนี้เดินไปเท่าไหร่แล้วครับพี่
ยี่สิบกว่าโลแล้วครับ
ยี่สิบกว่าโลแล้วนะครับแต่
คิดภาพว่าเออจากพระรามเก้าตอนนี้เดินถึงถึงสุวรรณภูมิแล้ว
ครับแต่ถามว่าน้ำหนักน้ำหนักลดไหม
โคตรบ้า
แม่งกินมากกว่า
ไม่
กินมากกว่าเดิมด้วยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีเหงื่อ
เดิม
เดินตามวัฒนธรรมของเราเราไปไหนกันครับผม
เดี๋ยวนะบับเบิ้ลกัมทำไมคุณคุณคุณกับอันนี้วะ
กำลังไปบับเบิ้ลกัมครับ
ที่มันเป็นไอไอไอเหลี่ยมเหลี่ยมที่มันเป็นลูกโป่งลูกกลมๆอ่ะพี่เนี่ยเราขอลูกโป่งได้โฆษณา
เล่นซ้ำ
อ๋อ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 
แม่งเป่า เออใช่ปะ
เออทำไมกูนึกถึงไออนิเมะเรื่องไอ้นี่วะ
ไป ลุยกันดีกว่า
Hunter x Hunter อะความสามารถที่โซกะชื่ออะไรวะ
มา อ่ะ
ไม่เลยเป่าลูก
เริ่มเริ่มคุยกับตัวแล้ว
เป่าลูกโป่ง
ไอ้เฮียน่ะหมาฝรั่งอะอ๋อบันจี้กัมขอโทษ
เออเออวันจิกรรมเออเออจำได้
เออบันจี้กัมบันจี้กัมกูจำได้
เริ่มคุยเรื่องเน้นเรื่องอะไรกันแล้ว
ไม่เออไม่ไปอ่านวะ Hunter x Hunter อะ
อ่านแล้วอ่านแล้ว
ผมอ่านแต่ Hunter X X X Hunter อะพี่
นั่นครับอุ๋งอุ๋งครับ
โอ้โหเอ็กมากกว่าสองตัวมันมีอะไรมากขึ้นปะวะ
ซีไลออนเดวิลอ่าเพียสามเพียสามเก้า
จะเป็นภาคภาคสาม เป็นภาคสาม Hunter X X X Hunter
จริงๆที่ มันชื่อเพียเนี่ยเพราะว่าเราเดินมาแล้วมันเพลีย
แล้วมันเพลีย
เดินมาไกลมาก
อะไรนะพี่
เดินมาแล้วเพลียเดินมาแล้วเพลีย
เป็นมาแล้วเพลีย
อันเนี้ยเพลียไปแล้วสามสิบเก้าครั้ง
อันเนี้ยอันเนี้ยเพลียสัส
โคตรนานโคตรเยอะ
ถ้าเพลียแค่สามสิบแปดอยู่ที่นี่ไม่ได้
เพลียสามสิบเก้า
โอเคสวยงาม
อยู่แล้วอยู่นานไม่ได้จะเพลียสี่สิบ
ใช่เพลียต้องไปต้องไปที่ใหม่
ต้องเปลี่ยนที่
ตัวดีโอเคครับเจ้าของมุก
โอ๊ต ใช่ปะ
นี่ครับเราถึงแล้วบับเบิ้ลกัม
ฮัลโหล
เอ่ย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 เสียง
กลัวเอ้ยมันไม่กลัวคน
นี่ฮะ ครับบับเบิ้ลกัมนะฮะ
เอ่ย
สังเกตว่าไม่มีใครถึงครับผมถึงฮะ
นี่คือเมืองมหัศจรรย์นะคะ
นี่ครับ ก็เป็นร้านประมาณนี้นะฮะ
ที่นี่ที่ไหนครับบาบากรรม
เรียกได้ว่าโอเค
บาบากรรมที่ว่ามันเป็นอาหารเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเป็นอาหารแล้วนะพี่อาหารซีฟู้ดใช่ไหม
เออเป็นอาหารที่ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ
ไม่รู้
โอเค
เป็นอาหารบาร์บกรรมเป็นอาหารกึ่งทะเลครับ
มันมันเป็นอาหารอะไรครับผม
แล้วก็เป็นหนังเป็นร้านที่อ้างอิงเรื่อง Forrest Gump
ฟอเรสต์กัม
<laughs>
บาบากรรม
อ๋อ
โอเค เจอกันต่อไปนะจ๊ะ เอาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันในร้าน
เอาละครับผม
<laughs> ทำทำตามเยี่ยๆนะฮะ
อย่า
เป็นอย่างเงี้ยทุกรอบลูก
อยู่ในร้านอะไรนะ Killer Crab นะฮะ
Crab House
อ่ะใช่ป่ะ
ครับ
เออ Crab House Killer Crab ควยอะไรอยู่ดีอยากฆ่าปู
Crab House
นะฮะก็ เรียกได้ว่าเป็นร้านที่มีแต่ปูกล้ามโตใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  อยู่กับอยู่กับ เจซี่แมนใช่บอเจซีป่ะสรุปเออผม
เจซี เจซี
เจซี่แมน
จะเรียกจะเรียกซี เจ หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยมาเป็น จี ที เอ San Andreas เลยเหี้ย
มัน มันพูดยากไหนมาเดี๋ยวทายให้เอาพูดต่อเปิดต่อ
อ่าพูดพูดพูดต่ออ่ะ
เอาดิพูดดิ
ก็ มันเป็น
แต่พี่ก็พี่ไว้จะมาบังทำไมเนี่ย
มันเป็นอาหารทะเลเว้ยซึ่ง เรียกได้ว่าตอนนี้มันมีขนมปังมาให้ก่อน
เอาใหม่เอาใหม่จะพูดจะพูด
นะครับ พูดต่อเลยพูดต่อเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Crab House นะคะซึ่ง
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
จะบอกว่าที่นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของที่ซานฟราน เพราะว่าเราโอ๊ย เพราะว่าเรานะคะแบบมีการ search search หามาก่อนนะคะว่า
สัตว์คืออะไร
search
เย็ด
หามาก่อน search หามาก่อนว่ามันมันมีร้านไหนน่าสนใจบ้างแล้วแม้อันเนี้ยมันก็ขึ้นเหมือนกันว่ามันคือร้านนี้นะคะเอาเป็นว่าเราสั่งอะไรมาบ้างถามน้องก้องค่ะ
เทคโอเวอร์ไหม
เทคโอเวอร์ครับ
channel ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้คือเราได้ขนมปังครับ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วไม่ไหวอะไรเนี่ย
คือ แต่ที่เขาบอกเขาบอกว่าแข่งกันมากนะฮะ เดี๋ยวผมหยิบช้อนก่อน
เจ๊เอาขนมปัง
มันแข็งขนาดนั้นพี่ โอ้ยเฮียนี่ช้อนนี่ คือดูนะครับดูซีเจแมน
เจซี
แข็งแมนแข็งแมน
โอ้
แข็งหลายลูก ดูนะฮะนี่ครับที่เราทดสอบนะฮะเราเอามีด
ฉีกฉีก
ฟังเสียงนะฮะ
อีโก้
มันแข็งมากพี่
เขากินอะไรวะ มันก็มีเนย
เอาไปจิ้มไอ้นี่พี่เอาไปจิ้มไก่นี่ไง แบบไอ้เนี่ยมา
ตาล
อะไรนะ แบบอาหารมาใช่พี่ก็จิ้มกับพวกซอสอะแล้วก็กินไง
อันนี้น้ำตาลทั้งนั้นเลยอ่ะ
คือมันมีโต๊ะมันมีเก้าอี้เนี่ยหกที่ คนนั่งสี่คนให้ข้ามมาเก็บ
เออ มึงเอามาให้
เออเนี่ยอันนี้คือน้ำตาลแบบแบบต่างๆแล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรใช่ไหม
นะโอเคเราจะ
ที่นี่ดีอย่างหนึ่งมามาส่งมานี่ส่งมานี่ที่อเมริกาดีอย่างหนึ่งคือเขามีน้ำตาลแบบให้เลือกหลายแบบมากใช่ปะมีแบบ
เป็นขนมปัง
low sugar มีแบบ
น้ำตาลแล้ว low sugar คือ low ทำควยแล้ววะ
low fat low fat พูดผิด low fat
เหี้ยตลก
มีน้ำตาลเทียมมีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็
น้ำตาล low sugar
มันมี
มีน้ำน้ำตาลธรรมดาคือแบบมัน
มันมีน้ำตาล no salt ด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยดูดู เฮ้ยมันดีมากทุก คน
no salt no fish sauce น้ำตาล sugar
เราจะขโมยเก็บไว้ในกระเป๋าสามอัน เอากลับไปเป็นที่ระลึก
คืออย่าไปทำนะเว้ยเป็นอะไรที่เหี้ยมาก
ไม่มันเก็บไว้ได้
แล้วเราก็จะรออาหารหลักมานะครับเราจะมาดูกันว่าอาหารหลักเป็นอะไร
เป็นควายใช่ไหมเป็นไทย
โอเคครับตอนนี้หอยลมควันนะฮะ
เฮ้ยโต๊ะใครโต๊ะมัน
ช้าไงช้าไง
กลิ่นหอยนี่หอมระทวย หอมหวยดังหอยระทมนะฮะ
โอเคครับตอนนี้
หอยกระเด็น
เราก็มาอยู่ที่ร้านคิวเลอร์ครับ
ไม่ใช่แค่คิวแล้วแค่เหมือนกูเลย
ร้านร้านอะไรวะ
อยู่เลิกแอป
แคปเฮาส์
แคปเฮา
และขณะนี้เราก็ทำการ
ตอนนี้เป็นหอยนะฮะ
เขาเรียกว่า
ดูเป็นคนขายมาก
มาล่าปู
มาล่าปู
มาล่าปูที่ทุ่งหญ้าสวรรณาตะวันหน้าด้วย
สวรรค์ สมนาที่ทะเลเต็มเลย
ซานฟรานซิสโกเธอไม่รู้จักทางหญ้าสวรรณาที่ซานฟรานซิสโกหรือไง
นี่นี่ ไม่รู้จักนี่ฮะ
มา
นี่ครับปู
และเป็นเมนูต่อไป นะครับผม
โอ้ย
ปูนี่ปูแมน
อันนี้คือน้ำจิ้ม
กุ้งโอ้มันเริ่มเบิ่มเลยอ่ะ
และเป็นกุ้งนะฮะ
อันนี้คือเนย
คือเห็นแล้วหิวสัส
ฮะ
โอ้ยกูจะไม่ถ่ายแล้วกูจะแดกเลย
ๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปกินก่อนแล้วกันแม่งหิวเหี้ยๆโอเคเจอกัน
กล้องกล้อง เขายังไม่เขาบอกยัง
คือผมว่าแม่งต้องถ่ายให้ดูว่าตอนกินเว้ยเป็นอะไรที่โอเคมากๆต้องมือสั่นต้องมือสั่นนะ
กล้อง
โอ้ตก
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ลงจานเฉยโอ้ยดีแล้วลงจานโอ้เสียวเลย
นะครับอันนี้มันจิ้มนะจะเป็นอะไรนะเนยปะ
อันเนี้ยเนย
อันเนี้ย
อันนู้นไม่รู้อันนั้นเค็มๆอ่ะ
อันนี้เค็มๆนะฮะไม่รู้อะไร นะครับก็
กูไม่อร่อย
มาจิ้มตรงนี้นะฮะ
เลยใช่ปะ
ดูนะฮะดูนะ
เขาขอปูอันหนึ่ง
ดูนะ
ลองเทสหน่อยครับ
ดูนะ
โอ้ จะกินหมดแล้วเนี่ย
คือมัน มันเหมือน ชีสปะ ก็อร่อยดีอะ
อะไรอะ
แล้วก็อันนี้เป็นหอย
อะไรชีส
อันนี้เป็นหอย
ไอเนี่ยเหรอ
หัดกินหอยกัน
หอยก็เหมือนหอยนางรมไทยอะ ไอหอยแมงภู่ไทย
พี่ดันให้หน่อยพี่ผมมือมีเดียว ดันให้มัน
กูแล้วเกลียดข้าง
ทำไมเขาโวยวายกันจังวะ
ก็คนจีน
ยืนด้วย
โหเละเละโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย นี่ฮะ เป็นหอยนะฮะอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรวะ
อันนั้นก็เนย
เนยนะฮะ คนเหี้ยแดกหอยกับเนยนะฮะ
สงสาร ตลกไอ้กล้อง
คือ
มีบอกคนที่อะไรแดกหอยกับเนยด้วย มีด่าตัวเองด้วย
คือถามว่ามันมันอร่อยไหมคือวัตถุดิบมันโอเคครับแต่ว่า
มันไม่ถูกปากคนไทยหรอก
มึงหาน้ำจิ้มซีฟู้ดแดกเถอะนะ <laughs> ก็อันนี้ก็พูดไม่ได้ไอ้นี่ว่าไม่ได้นะเพราะว่าทางที่นี่เขากินอย่างนี้กันนะฮะจริงๆผมก็อยากกินปูให้ดูนะแต่ว่าแม่งเลอะแล้วมันจะจับโกโปรแล้วแม่งเหม็นแน่นอน
ได้
ผมก็ขอเลือกที่จะไม่หยิบปูมาให้กินกินให้ดูกันนะฮะแดกเปล่าๆผมแล้วกันโอเค เสร็จนี่ก็คงกลับที่พักนะฮะ ก็คงไม่มีอะไรละโอเคไว้เจอกันที่พักเด้อ
แสดงว่าที่นี่ไม่มีคนจีนต่ออุ้ย
กินต่อละ
ขอโทษ
โอเค
โอ้ย
โอเคครับผมก็วันนี้ เรียกได้ว่าเดินกันแบบ โคตรเยอะนะครับเดินไป ยี่สิบกว่าโลได้นะฮะก็ ไปพังนะ นี่ฮะ มีการแช่เท้าครับ <laughs> จาก ขอบคุณการบำรุงรักษาจากพี่เอ๋ยนะครับสปาพี่เอ๋ยแคสเกมมิ่ง เพลียชิบหาย เดี๋ยวจะเดินอีกอ่ะพรุ่งนี้จะเดินอีก นะครับมีการ confirm กันแล้วว่าจะเดินกันต่อตอนนี้คนที่จะบอกจะเดินกับเราพรุ่งนี้นะฮะ นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ โอเควันนี้ก็ กินกุ้ง กินปูอะไรก็โอเคอยู่ นะเลอะมือดีกำลังกินปูผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูกัน นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนอนแล้วฮะ ง่วงเพลียด้วย พักผ่อนเท้ามั่ง นี่แช่น้ำอุ่นนะโอเคแม่งโอเคขึ้นเยอะเลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ นอนง่วง